เดี๋ยวผมจะลองแบบยังไม่ใช้ Ride แล้วกันเอาแค่ Comet กับ Dark Claw ก่อนเนาะ Dark Claw ไปนะครับ คอร์สนะครับ34 ล้านนะครับ36 ล้านนะครับ35 ล้านนะครับ เราไม่ได้ใช้บล็อกโอเคมาละนะครับ โอ้โหแล้วมันสะท้อนอีกแล้วอ่ะ ไม่สนละ50 ล้านนะครับยังไง จาก16จาก36 ล้านขึ้นเป็น50 ล้านยิดเค โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมป๊อปจากช่อง popchannel นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Ragnarok Class 3นะครับผมนะ RO Gravity ของเรานั่นเองเกมดีเกมเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาพูดว่าเป็นการอะไรเดีย <laughs> รีวิวแล้วกันนะครับรีวิวไอเทมลับนะครับรีวิวไอเทมลับสำหรับกิโยตินสาย Cross Impact นะครับจริงๆมันก็ใช้ได้ทุกสายแหละนะครับสำหรับสายตีประชิดนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวคูณที่ค่อนข้างโหดมากๆนะครับสำหรับ คนที่จะเอาไว้โซโล่ดันนะครับคนที่เอาไว้โซโล่ดันโซโล่โอกาสเฮม challenge mode ชั้นสูงๆอะไรเงี้ยควรจะมีนะครับทำไมถึงควรจะมีนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันบวก damage เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าบวกเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูคุณสมบัติมันก่อนนะครับว่าคาเคนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง ตัวการ์ด Kraken นะครับจะใส่ในส่วนของมัฟนะครับแล้วก็บวกค่าฟรีนะครับแล้วก็ สามารถใช้ skill Hitting นะครับแล้วก็ Ride ได้นะครับไอตัว skill Ride เนี่ยแหละครับมันคือตัวคูณที่สำคัญมากสำหรับสายนี้นะครับถามว่ามาคูณเยอะไหมอ่ะมันไม่ได้คูณเยอะหรอกมันคูณตัวคูณบอสแค่ 1.15 เท่าแต่เรามีตัวคูณอื่นเพิ่มอีกนะครับมันก็เลยแบบคูณกันคูณกันคูณกันไปแบบตัวคูณมันมหาศาลมากนะครับเพราะของกิโยตินเนี่ยมันจะมีตัวคูณ Dark Claw อยู่นะครับคือคูณ 2.5 เท่าแล้วบวกกับตอนนี้มันมีตัวรองเท้า Dark Lord ด้วยนะครับรองเท้า Dark Lord ก็คูณอีก 1.5 เท่านะครับพอไอ้2ตัวนี้มันมาคูณกันแล้วเพิ่มไปแล้วเพิ่มด้วย skill Ride เนี่ยอีก 1.15 เท่าเนี่ยมันกลายเป็น ทั้งก้อนนะครับ จากที่ มันคูณจาก Dark Claw กับ ตัว Comet ใช่ไหมครับมันคูณมาเนี่ยผมไม่รู้เท่าไหร่แหละสมมุติว่า damage มา 20M นะครับถ้าเรา ride เพิ่มไปอีก1 skill เนี่ย damage มันจะกระโดดไปกลายเป็น 30M เลยเว้ยคือมันจะขึ้นมา 50% จากก้อนเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับสาย Cross Im นะครับสาย Cross Im ที่จะเอาไว้เล่นใน patch rebalance เนี่ยควรหาไว้นะครับแต่ การ์ดมันเป็นการ์ด MVP แล้วก็ ในเซิร์ฟตอนนี้ไม่ได้มีเยอะนะครับ ถ้าเท่าที่ผมนับได้นี่คือน่าจะมีไม่เกิน 10 ใบอะแต่ราคามันค่อนข้างถูกนะครับ ผมได้มาอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ พอลองเอามาใช้ดูก็คือแบบโอ้โหคุณภาพแม่งคุ้มราคาแบบเกินราคาด้วยคุณภาพแม่งเกินราคาด้วย ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับมันยังไม่ rebalance เดี๋ยวผมจะให้ดู damage ก่อนแล้วกันนะครับว่า แบบใช้ ride กับแบบไม่ใช้ ride เนี่ย damage มันจะต่างกันประมาณไหนแล้วมันจะขึ้นมาประมาณ 50% อย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู item ในตัวก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ผมใส่เซต EXO นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ใส่เป็นดาบแดงนะครับ3 True อีกอันนึงก็ใส่เป็นแค่ White Knight นะครับอันนี้คือผมมีแค่นี้ สายนี้ผมไม่ได้ทำของเตรียมไว้เยอะก็ test แค่เป็นตัว White Knight กับ Abyssal Knight จริงๆมันแรงได้กว่านี้โดยการที่เราใส่เป็นตัว Corrupted เนาะ Corrupted Wanderer เข้าไปนะมันก็จะแรงเพิ่มขึ้นอีกนะครับค่อนข้างเยอะเลยก็อีกประมาณ 20% นะครับ2ใบ แต่ก็อันนี้เอา test ให้ดูแล้วกันว่าตัวเนี้ย damage มันเพิ่มขึ้นมา 50% อย่างที่ผมบอกจริงๆหรือเปล่า เริ่มกันเลย เดี๋ยวผมจะลองแบบ ยังไม่ใช้ ride แล้วกันเอาแค่ Comet กับ Dark Claw ก่อนเนาะ จะลอง Comet กับ Dark Claw ก่อนComet ลงนะครับผมใส่นี่นะครับ Dark Claw ไปนะครับคอร์สนะครับ34ล้านนะครับ36ล้านนะครับ35ล้านนะครับ ประมาณ30กว่าล้านนะ แล้วเดี๋ยวผมจะรีนะครับลากมันมาก่อน น่าจะข้างแล้วเมื่อกี้ damage เราอยู่ประมาณ36ล้านนะครับก็คือใช้ Dark Claw กับเป็นตัวComet นะครับผมเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะ Dark Claw Comet นะครับแล้วก็ Light นะครับผมเพิ่มเข้าไปอีก1 skill เดี๋ยวดูว่า damage จาก36ล้านเนี่ยนะครับนะจะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ของจริงหรือเปล่าการ์ดคาเคนนะครับ เอาใหม่ มับใหม่นะครับ อย่าเพิ่งสะท้อนนะ ขอร้อง อย่าเพิ่งสะท้อนนะ กูขอ Comet ลงก่อนคือมันไม่ยากหรอกแค่ Comet เนี่ยไม่ต้องรอติดบล็อก เราไม่ได้ใช้บล็อกโอเคมาละนะครับโอ้โหแล้วมันสะท้อนอีกแล้วอ่ะ ไม่สนละ50ล้านนะครับยังไง จาก16จาก36ล้านขึ้นเป็น50ล้านยิดเค ของแท้ปะไอ้เหี้ย ใบเดียวเปลี่ยนชีวิต ไอ้สัตว์ และคิดดูถ้า damage เราประมาณ200ล้านนะครับ มันจะเท่าไหร่ คิดสภาพดู damage เรา200ล้านเนี่ยนะครับสมมุติว่าเรามี combo Comet กับ Dark Claw เนี่ย damage 200ล้านหาไอ้เหี้ยเนี่ยมาอีกแค่ใบเดียวครับคุณได้ damage ขึ้นอีก 50% ในราคาแบบ นะผมว่าไม่เกินหมื่นนะผมว่าคุ้มกับราคาที่เราเสียไปอยู่นะ กับ damage 50% ในระยะเวลา10วิที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือคุณจบบอสได้ไวมากๆครับแล้วคุณคิดดูสภาพตอนนี้นะครับนี่ยังไม่ชี้นะแล้วการ์ดอาวุธนี่ยังไม่ได้ใช้ของสุดนะครับยังไม่ได้ไปใส่มีด MK เลยนะ ยัง damage ขนาดนี้นะครับ คิดสภาพ rebalance มาจะขนาดไหน คือระยะเวลาแค่ 4-5 วินี่คือแบบมีผลมากนะกับกิโยตินนะครับ damage ที่เพิ่มขึ้นมาขนาดนี้คือสามารถจบบอสได้แบบ ไวมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็น Counter Slash แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวใช้ Counter Slash ปิดแล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองใหม่นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนเป็น Counter Slash แล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะ จบได้ภายใน Dark Claw เดียวหรือเปล่านะครับ ชั้น 1 นะ โอเค ติดแล้ว สวย เรียบร้อยนะครับ combo เดียวละลาย ขอให้แม่งติดอย่างเงี้ยนะ combo เดียวนี่คือละลาย แต่ถ้า rebalance มาเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องใช้เคาน์เตอร์อะไรไงคือมันยากตอน weapon block ครับไอตัว Comet อะไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกเออมันยากตรง weapon block แต่ถ้าเราไปเล่นในชั้นสูงๆเนี่ย การที่เราจะยืนทน damage ของบอสได้เนี่ยสมมติคุณไปเล่น 7-8 นะบอสแม่งเริ่มตีแรงแล้วนะครับตีแรงมากๆแล้วเออ การที่จะยืนให้มันติด Comet เนี่ยอาจจะเปลืองปั๊มนิดนึงนะครับ แต่ถ้า rebalance มาผมคิดว่าถ้าคนทำของถึงหน่อยก็คง ไม่ยากน่าจะ 4-5 วิก็น่าจะจบนะครับสำหรับสาย Cross Impact นะ และยิ่งคุณมีการ์ดคาเคนเนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะว่ามัน boost damage อีกก้อนหนึ่งอ่ะแบบก้อนใหญ่ๆเลยครับ 50%คุณคิดสภาพดิ คุณ cost 500 ล้านเนี่ยนะครับ แล้วคุณมีการ์ดคาเคนเพิ่มมานะ คุณ ride ขึ้นไปแม่งเป็น750 ล้านนะครับ คือเพิ่มขึ้นมาอีก 50%นะ ในระยะเวลา 10 วิอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ Impact มากสำหรับกิโยตินนะครับผม เพราะว่า ตัวกิโยตินเนี่ยมีตัวคูณค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ มีทั้ง Dark Claw แล้วก็ตอนนี้ก็มีตัว Comet ด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็ลองไปหาใช้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคาเคนนะครับ ถ้าใครได้มาครอบครองนะครับ บอกเลยว่า คุณเล่นมันขึ้นแน่นอนสำหรับการโซโล่ดันนะครับสำหรับอาชีพกิโยตินนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะกิโยตินนะครับ อาชีพอื่นก็ใช้ได้ แต่ว่าตัวคูณกิโยตินเนี่ย มันคูณ 2.5 เท่า มันก็เลยค่อนข้างที่จะ Impact กับตัวการ์ดตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันคูณทบกันไปเรื่อยๆอ่ะคูณ 3 ครั้งอ่ะ คูณ 2.5 คูณอีก 1.5 คูณอีก 1.15 นะครับ มันก็เลยได้ damage เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับการ์ด Kraken นะครับผมก็ไปหาใช้กันได้นะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม